สวัสดีครับ ผมชื่อนายนภดล พันธุ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ชั้นปีที่ สี่ ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงการทำโปรเจกต์ปริญญานิพนธ์ศึกษาเกี่ยวกับเว็บไซต์การขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ออนไลน์ ซึ่งมีระบบต่างๆ อย่างเช่น ระบบการจัดการข้อมูลพื้นฐานของผู้ดูแลระบบ และสมาชิก ที่เป็นลูกค้า และระบบต่อมาก็คือระบบการขาย ระบบการชำระเงิน ระบบการจัดส่ง แล้วก็ระบบการออกรายงาน การขายสินค้าเป็นต้น ประสบการณ์ทำงานที่ผมเคยได้รับก็คือผมเคยได้ฝึกงานกับบริษัทบางกอกเว็บโซลูชั่น งานที่ผมได้รับมอบหมายก็คือช่วยพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันของ Easy Pass ผมมีส่วนช่วยในการพัฒนาระบบ การเก็บสะสมแต้ม หรือสิทธิพิเศษหรือของรางวัลที่ผู้ใช้สามารถใช้แต้มในการแลกรับได้ แล้วก็เป็นอีกอันนึงก็คือเว็บไซต์ Financier ที่เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการจัดการ เกี่ยวกับองค์กรการศึกษา ผมมีส่วนช่วยในการพัฒนาเกี่ยวกับระบบการจัดการข้อมูลพื้นฐานระหว่างผู้ดูแลระบบแล้วก็ผู้เข้าใช้งาน หรือจะเป็นระบบการค้นหาคำถามที่พบบ่อย และระบบการจัดการกลุ่มบุคคลที่เป็นเลเวลในองค์กร หรือก็จะเป็นกลุ่มรายวิชาแต่ละภาควิชา สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ